มาค่ะพี่น้องค่ะกินข้าวเช้าเที่ยงแลงดึกพร้อมกันเลย สวัสดีค่ะ มีข้าวปุ้น มีเม็ดกระถิน มีลูกชิ้น <laughs> สองไม่ได้มาสี่ไม้แบ่งคนละไม้กับผู้เฒ่า ของแท้ของแท้ มาค่ะพี่น้องจ้าตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งอดอดอยากๆคือเก่าหั่นละ โอ้แก้มบ่ หัวสิขาดบ่หัน มามามา หิวแล้วตาเหลือกแล้วเนี่ย ฟ้าหลังฝนเป็นไดแก้มบ่พี่น้อง เรียกมือเนี่ย มาข้าวเหนียว สอบหนึ่งข้าวปุ้นอีกสามจับ มันหิวเด้ได้เตรียมมาแต่สิหมดบ่หมดบ่รู้ แล้วก็ผักลวก ยอดบัก อื้อน้อยลวกไป เม็ดกระถินพุ่นเอาโรยเข้าไปตำใส่ขาไก่ได้มาสามขามื้ออื่นว่าสิเฮ็ดข้าวปุ้นสู่ผู้เฒ่ากิน มันกำลังต้มอยู่พุ่น กำลังสิเปื่อย ไปเอาซะก่อนมื้อนี้ <laughs> ไปพี่น้องไปจ้าบ่ใส่หัวดอกไม้อันนั้นสิงนหน้างนหลังอยู่หั่น แซ่บคือเก่ามันหิว อุตส่าห์ดันด้นเข้าไปซื้อฮอดในโนนสมบูรณ์ ซื้อบกฮุ่งซื้อผัก บักฮุ่งก็บ่สมบูรณ์แบบได้พี่น้อง <laughs> ไป จะตายบ่ กินข้าวปุ้นกับบัก ข้าวเหนียว <laughs> มาพี่น้องมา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  แซ่บแซ่บยำแลง ย่างหาจนวิน ตะเวนก็เริ่มตกดินแล้ว ยอดอัน บักอื้อ ไปตลาดเลยได้มา แล้วก็ ดอกหอม อยากแห้งตีนไก่เด้อ ใส่มาสีตีนพี่น้อง บ่เป็นแห้งเด้บักพริกหมดแล้วไปได้มา20 บาท พริกอนุบาล <laughs> พริกแห้งก็หมด สองมือสองคืนฝน ก็เปื่อย เปื่อยกำลังดีเจ้าผู้เฒ่าต้องเปื่อยอีกหน่อย เปื่อยที่เฮ็ดกับปุ่น ผู้เฒ่ากินก่อนบังคับ ว่าไง แกงใส่หน่อไม้แกงใส่เห็ด ฟ้าหลังฝนมันจะออกแดงๆพี่น้อง <laughs> รถเกือบบ่ติด <laughs> รีบเก็บรถ เปิดไปเปิดอันท้ายรถมอเตอร์ไซค์ไว้ ลืมฝนตกใส่สองมือสองขึ้นพี่น้อง <laughs> ลืม น้ำมันซึมเขา ตะเวนกำลังตกดิน จักสิลงบ่ลงเด้อขึ้นนี่พี่น้องอันเบิ่งฟังอย่าขึ้นก่อน ถ้าบ่อันมากขึ้นเที่ยงคืนไปตีหนึ่งตีสองบ่มากก็คือแสดงว่าบ่มากยังสิลง บ่ออกดอกออก สั่นท่านนี่แหละ <laughs> แต่เราก็ต้องกรีด สะสม แซ่บ มันแซ่บคือมันหิวกับบ่รู้ <laughs> หอมดอกลวก มันบ่เผ็ดอย่างเดียวพี่น้อง บักพริกมันแพง <laughs> บ่ได้ไปตลาดลาว ผู้กินเผ็ดอันตำได้เที่ยเดียวพริก20 บาท <laughs> หอมดอก หวานเนาะ หวาน ไปตลาดลาวก็บ่อึดแล้วแต่มันไปบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย ฝน หนาวแต่คือกิน เอ้า ขาเดี๋ยวต้องบ่หมดเลย เบิ่งคลิปหลายเป็นสิล่ะพี่น้อง อีสานบ้านสวบ เอาจนวิ่นเอาจนวิ่นพ่อก็มองยากว่าเนี่ย อย่าว่ากันเด้อ อายุหลายแล้วมันก็เป็นจังซี่ล่ะไว้ท้อง เบิ่งคลิปเพิ่นก็กินข้าวได้ ผักอันนี้หวานหวานอ๋อแบตจะหมดเด้อ อูมาจากหน้าที่เลยเด้อพี่น้องเอ้ย คันมันหลายก็เอาขอพักไว้ก่อนเด้อสิกินต่อคือเก่าหั่นล่ะ เพราะว่ามันสิโดน แต่ว่ายามใดก็มีแต่โดนคือเก่าไปเรื่อยๆนะ อันมีตีนไก่แล้วอยากหอยดองเนี่ย อัน ซื้อของตลาดมาให้เด็กน้อยกินในบ้านบ่ได้เด้อพี่น้อง ย่าน เชื่อ ต้อง ลงถังขยะอย่างเดียว ย่านติดเชื้อ สิไปใส่เศษอาหารนำกันบ่ได้ เอามาสุดท้าย ตัดต้นยางออกลงปะ <laughs> ขนาดนี้เป็นต้นต้อง กำลังออกดอก สองตีนพอแล้วพี่น้องเอ้ยสองตีนนี่ มาดอก กินเล่นไปนี่มัน เอา สำนี่แหละมันจะโดนพี่น้องกินต่อคือเก่าละ ขอบคุณค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ